วันตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันที่เท่าไหร่ วันจ่ายวันไหว้ วันเที่ยวคือวันไหน วันตรุษจีน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจันทคติจีน คล้ายกับวันสงกรานต์ของไทย เป็นหนึ่งในเทศกาลที่สำคัญที่สุดของชาวจีน ผู้คนจะหยุดงานเป็นเวลายาวเพื่อร่วมเฉลิมฉลองกับครอบครัว ผู้คนนิยมสวมใส่เสื้อผ้าสีแดง ซึ่งถือเป็นสีที่เป็นมงคล และการใส่สีดำหรือขาวเป็นสิ่งต้องห้าม ถือว่าเป็นสีแห่งการไว้ทุกข์ สำหรับการไหว้ตรุษจีนและการเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนนั้น จะแบ่งได้เป็น สาม วันได้แก่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมวันจ่าย ผู้คนจะออกไปซื้อของมาไหว้ ทั้งอาหารคาวหวานและผลไม้ ซึ่งจะเป็นอาหารที่มีความเป็นมงคล ยี่สิบแปด มกราคมวันไหว้ช่วงเช้าจะไหว้เทพเจ้าเหล่าไปเอี้ย และสิ่งสำคัญที่เคารพในบ้าน เช่นศาลพระภูมิในบ้านเพื่อขอพรให้ครอบครัวมีความสุขและโชคดี เวลาสายก่อนเที่ยงจะไหว้บรรพบุรุษ เพื่อแสดงความกตัญญูและขอพรให้ครอบครัวมีความสุข ช่วงกลางคืนไหว้เทพเจ้าชัยสิงเอี่ยม ขอพรให้ครอบครัวมีโชคลาภและเจริญรุ่งเรือง วันนี้ถือว่าเป็นวันสิ้นปีเก่า หลังจากพิธีการไหว้เสร็จสิ้นก็จะนำเครื่องไหว้ทั้งหมดเข้าบ้าน และรับประทานร่วมกันเพื่อเป็นสิริมงคล และเสริมโชคลาภให้กับครอบครัว วันเที่ยวตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเที่ยวเราจะถือว่าเป็นวันตรุษจีน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเที่ยวตรุษจีนนี้ทำอะไรกันบ้างมาดูกันครับ เป็นการรวมตัวกันของครอบครัวและญาติพี่น้องจะมารวมตัวกันเพื่ออวยพรปีใหม่ ยกเว้นที่แต่งงานออกเรือนจะไปที่บ้านสามีครับ การแจกอั่งเปา ผู้ใหญ่จะมอบอั่งเปาซองแดงที่บรรจุเงินให้กับเด็กๆ และผู้ที่แต่งงานเพื่อจะได้รับพรโชคดีและความสุขในปีใหม่ การแต่งกายจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีแดง หรือสีที่เป็นมงคลที่สื่อถึงความโชคดีและมีความสุข การเดินทางจะพาครอบครัวออกท่องเที่ยวและพักผ่อนร่วมกัน ส่วนประวัติความเป็นมาของวันตรุษจีนจะเป็นอย่างไรของเซ่นไหว้ที่เป็นมงคลมีอะไรกันบ้าง มีอะไรต้องห้ามบ้าง ติดตามได้จากวิดีโอแนะนำได้เลยครับ สุดท้ายฝากเป็นกำลังใจให้ช่องบายครูออสด้วยการกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งให้กับเราด้วยครับ